สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกวนหมื่นตัวยงนะครับชาวเขมรก็ยังโอดครวญนะครับเพื่อนๆกรณีที่มีชุดซัมปอร์ตร่วมสมัยรูปแบบใหม่
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบอาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสมผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
หรือแม้กระทั่งวัฒนธรรมการแต่งกายนะครับที่เป็นต้นฉบับแต่เก่าก่อนดั้งเดิมของชาวเขมรเนี่ยนะครับเพื่อนเขารับไม่ได้นะครับเขาอยากได้ชุดไทยนะครับไปเป็นชุดประจำชาติครับเพื่อนๆ <laughs> หวยงามไส้ประสาทกูจะเสียนะครับไอแอดมึนไปเจอโพสต์หนึ่งของลูกหลานท่าแตงหวายครับเพื่อนๆเขาโพสต์ในเชิงตัดพ้อนะครับว่าทำไมหน่วยงานของรัฐหรือแม้กระทั่งสมเสร็จทูลซวยเนี่ยนะครับเพื่อนทำไมไม่เป็นแกนนำหลักนะครับในการรณรงค์นะครับชุดประจำชาติที่คัดลอกมาจากประเทศไทยนะครับพูดง่ายๆคือชุดไทยนั่นแหละครับ <laughs> โอ้ยงามไส้น้ำตากูจะไหลนะครับแหมตายแล้วเช่นเคยฟังผู้คนบันเทิงเท่านั้นเมตตาเขาเราได้บุญใหญ่รบกวนอย่าคอมเมนต์ด่าทอรุนแรงต้องกราบขออภัยนะครับลบทุกคอมเมนต์สำหรับสายจิกกาไดแอดมินก็จะหูไปนาวตาไปไร่นะครับคิดซะว่ามันเป็นสีสันของการเล่นสื่อโซเชียลนะ <laughs> โอ้โหประสาทกูจะเสียคิดเห็นที่หนึ่งชาวเขมรไม่เหมาะกับเครื่องแต่งกายแบบนี้
ความ
<laughs> โอ้แล้วมึงจะแต่งแบบไหนแล้วแหมลูกหลานท่าแตงหวายทุกวันนี้นะครับก็พัฒนามาได้แค่เขาเรียกว่าไม่เต็มบาทไม่เต็มเต็งนะครับเขาพัฒนาข้ามกันทีละ3 บาท5 บาท5 ขั้น10 ขั้นเหม็นนะครับพัฒนามาทีละ10 ตังค์20 ตังค์ครับเพื่อนๆจากลูกหลานท่าแตงหวายมาเป็นกรรมกรแค่นั้นเองนะครับแล้วก็คิดเองเออเองว่าเป็นวิศวกร <laughs> โอ้โหหนักเลยกูคราวนี้และถ้าอยากให้ประเทศพัฒนานะครับต้องเริ่มที่การพัฒนาระดับมันสมองของประชาชนเยาวชนก่อนครับเพื่อนถ้าหากยังคิดแต่จะก๊อปปี้คัดลอกหรือขโมยวัฒนธรรมขโมยชุดไทยไปจากบ้านอื่นเมืองอื่นเนี่ยและไปอ้างเป็นของตัวเองเนี่ยยังไงบอกตรงๆนะครับเกิดมาอีก10 ชาติก็เป็นลูกหลานทาสนะครับดีที่สุดก็แค่ลูกหลานกรรมกรนะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้น้ำตากูจะร่วงนะครับไอ้โรตาปอดความคิดเห็นที่สองมันไม่ใช่วัฒนธรรมของชาวเขมรชาวเขมรโบราณอาจคัดลอกการแต่งกายมาจากสยาม <laughs> ตายแล้วหนักเลยกูคราวนี้ไม่ใช่นะครับเพื่อนๆบอกก่อนนะครับไอ้ผ้าขาวม้าคล้องคอเนี่ย มันเพิ่งคิดค้นมาเมื่อไม่นานนี้นะครับเพราะว่าอะไรครับก็ในอดีตเนี่ยนะครับสมัยที่เป็นทาสของชาวเสียมชาวสยามเนี่ยนะครับเพื่อนๆในหลวงของเราเนี่ยพระราชทานชุดให้ลูกหลานทาสนะครับเพื่อนก็คือชุดซัมปอดนะครับเพื่อนๆเพราะอะไรเลยครับเอาก็มึงแก้ผ้าเดินทงทงอ่ะตอนนั้นนักล่าอาณานิคมฝรั่งเริ่มแห่เข้ามาครับเพื่อนเห็นไอ้พวกนี้เฮ้ยมายังไงวะเนี่ยทำไมเหมือนคนป่าแก้ผ้าเดินในภูมิภาคนี้มีคนแบบนี้ด้วยเหรอชาวเสียมชาวสยามในหลวงในอดีตก็เลยรู้สึกว่าแหมมันน่าอับอายนะมีคนมาอยู่ในบ้านเมืองเราแล้วเดินแก้ผ้าแก้ผ่อนโทงโทงแข่งกับผีต้องเหลืองนะครับ <laughs> ก็เลยพระราชทานชุดซัมปอดให้ครับเพื่อนเพราะการมีเครื่องนุ่งห่มแต่งกายเนี่ยนะครับเพื่อน เป็นหลักค้ำประกันว่าต่างชาติหรือฝรั่งมังค่าเนี่ยนะครับ จะไม่กล้ายึดบ้านยึดเมืองเรานะครับเพราะอะไรครับมันดูเหมือนว่าพวกเราเนี่ยมีอารยธรรมนะครับแต่ลูกหลานท่าแตงหวายอ่ะมันไม่เข้าใจนะครับว่าพระเจ้าแผ่นดินของเราเนี่ยกำลังปกป้องคุ้มครองพวกมันอยู่พอมันได้รับชุดพระราชทานไม่พออกไม่พอใจเลยออกแบบเครื่องแต่งกายนะครับเพื่อนแหมที่ตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าน่าภาคภูมิใจกว่าเช่นการเอาผ้าขาวม้ามาคล้องคอนะครับเพื่อนอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะครับแหมท่านสมเสร็จหุ่นซวยอ่ะเป็นผู้นำในการแต่งองค์ทรงเครื่องแบบนี้เพราะอะไรล่ะครับเพื่อนเอาก็แหมตายแล้วมันเหมาะสมนะครับกับตำแหน่งลูกหลานท่าแตงหวายเอาไว้ซับเหงื่อซับใครเวลาแบกหามนะครับเพื่อนเวลาร้อยลวดผูกเหล็กเข็นผักนะครับเพื่อน <laughs> ไวงามไส้ ประสาทกูจะเสียนะครับพอมันไม่เข้าใจใช่ไหมครับเพื่อนๆคราวนี้มันก็เกิดอาการขัดแย้งนะครับเพื่อนพอมันขัดแย้งคราวนี้ มันเห็นฝรั่งมังค่าเนี่ยมีกาวหมดอายุครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้ตายแล้ว มันก็เลยมีใจออกห่างเพราะอะไรล่ะครับแหมก็กาวหมดอายุมันน่าจะหอมกว่าแป้งเปียกเน่านั่นแหละครับเพื่อนเราจึงเสียดินแดนนะครับเพื่อนฝรั่งเศสใช้โอกาสที่ไอ้ชาวกาวเนี่ยค่อนข้างจะซื่อบื้อและชอบเป็นทาสนะครับเพื่อนหานายใหม่ด้วยแต่สุดท้ายไม่วายรู้ไหมครับเพื่อนหลังจากได้รับการประกาศอิสรภาพนะครับเพื่อนๆ ไอ้ชาวทาสเราตกงานกันเพื่อน <laughs> ก็เลยต้องข้ามฝั่ง มาขอเป็นทาสนะครับชาวเสียมชาวสยามชาวไทยต่อครับเพื่อนๆแต่นะครับเพื่อนๆเปลี่ยนให้มันดูหรูหน่อยนะครับแล้วก็มีเงินเดือนให้มันหน่อยนะครับเพื่อนๆก็เลยเปลี่ยนชื่อมาเป็นกรรมกรนะครับนี่คือวิวัฒนาการของลูกหลานท่าแตงหวายครับเพื่อนๆ <laughs> คนหนักเลยกูคราวนี้ประสาทกูจะเสียนะครับสูตรจริงเพื่อนแมน <laughs>
ความคิดเห็นที่ 3
ชุดเขมรต้องมีสบายเหมือนชุดไทย โอ้โห ใจเย็นๆวางถุงกาวลงก่อนไอ้เหม็น มึงจะเอาไปสบายไปทำอะไรนะครับไปนั่งขอทานก็ไม่ได้นะครับเพราะอะไรล่ะครับเพื่อนเอ้ามันดูไม่เหมาะสมนะครับเพื่อนหรือแม้กระทั่งจะไปแบกปูนร้อยลวดเข็นผักหรือนะครับเพื่อนเช็ดโต๊ะนะครับเช็ดส้วมเนี่ยใส่สบายไม่เหมาะแน่นี่ชุดที่สมเสร็จหุ่นซวยเขาออกแบบให้เนี่ยทำอะไรก็เหมาะครับเพื่อนๆกันแดดนะครับเพื่อนกันร้อนได้นะครับแถมทำไมรู้ไหมครับเพื่อนๆเวลาเหงื่อออกเนี่ยซับเหงื่อซับไข่ได้อีกเวลาง่วงนอนเนี่ยก็ยังเอามาปัดยุงเวลานอนกลางแจ้งตามสายงานนะครับลูกหลานทาสบอกตรงๆไม่ชอบนอนในที่ร่มนะครับเพื่อนๆเพราะอะไรล่ะครับเอ้าก็มาก่อนนอนอยู่ในป่านั่นแหละครับ <laughs> แหม อากาศมันถ่ายเทดีนะครับ พอไปนอนในที่ร่มมันไม่รู้ครับว่ามีพัดลมกับแอร์นะครับมันก็เลยคิดว่าอบอ้าวเพื่อนๆตายเลยมันเทิงกันละมึงคราวนี้ ทุกวันนี้มันก็ยังสงสัยและคิดว่าพวกเราเนี่ยโง่นะครับเพื่อนๆไปนอนในบงในบ้านในเรือนทำไมนะครับเพราะอะไรมันคิดว่าร้อนจะตายนะครับหารู้ไหมว่าเขามีเครื่องใช้ปรับอากาศไม่รู้กี่สิบปีมาแล้วเนาะ <laughs> โอ้ยหนักเลยคุยงามไส้ประสาทกูจะเสียนะครับไม่โง่ไม่ใช่แหมน <laughs> ความคิดเห็นที่สี่ถ้าใส่ชุดซัมปอร์ตถือว่าขายชาติ <laughs> ตายแล้วและมันใส่กันมาตั้งนมตั้งนาน ใส่กันหมดประเทศไม่ขายชาติกันทั้งประเทศเลยเลย <laughs> ตายแล้ว แหมอยากได้ชุดไทยจนหน้ามืดตามัวบอกก่อนนะครับ ไอ้พวกเนี้ยหลงรักชุดไทยคลั่งชุดไทยยิ่งกว่าเปียกเน่ากาวบูดแล้วก็เอ่งบ้าอีกนะครับเพื่อนๆบอกตรงๆนะครับถ้าหากลูกหลานทาสแตงหวายเนี่ยยังคลั่งชุดไทยแบบนี้นะครับคุณไม่มีทางสลัดความเป็นลูกหลานทาสได้เพราะอะไรล่ะครับเอ้าพอคุณข้างเสร็จคุณก็อยากข้ามฝั่งมารับใช้มาแบกหินแบกปูนร้อยลวดให้กับชาวเสียมชาวสยามชาวไทยเพราะอะไรครับอยากอยู่ใกล้ชิดครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้โหตายแล้วถ้าเป็นแบบเนี้ยไอ้หุ่นมนูไอ้หัวเขตเพื่อนรักไอ้เป๋อไอ้ป่องก็แย่สิครับเพื่อนๆเพราะอะไรล่ะครับเอาก็แคมเปญที่จะแบนไทยคงไม่สำเร็จนะครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้โห ไอ้งามไส้ไอ้รอดตาป้อนก็ได้จบลงไปแล้วนะครับความคิดเห็นทั้งหมดเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลไม่สามารถเหมารวมมาเป็นความคิดเห็นของคนในชาตินั้นทั้งหมดได้นะครับ EP นี้แอดมึนกราบขอบพระคุณกวนมึนตัวยงทุกท่านและท่านที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ไปร้องเพลงดีกว่ากินแล้วไม่เยอะกินวันละสองซองเช้าซองเย็นซองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองซองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองซองกูละเกลียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง
<laughs> โอ้ประสาทกูจะเสีย